အေးဟုတ်ပြီအပိုင်ချင်းချအပိုင်ချအေးချင်းချအဲ့ဖုန်းเจ้าနားမှာပဲချဟုတ်ပြီဆွဲတာဆွဲတာ။
สำหรับมิติด้านความมั่นคงของพม่าในวันนี้นะครับ เมื่อเราพูดถึงมิติด้านความมั่นคงของพม่าแล้วถ้าหากว่าไม่พูดถึงเรื่องของชนกลุ่มน้อย ก็ดูเหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่าง เพราะว่าปัญหาชนกลุ่มน้อยในพม่านั้นมีมากมายครับ เนื่องจากพม่าเป็นรัฐพหุชาติที่มีชาติพันธุ์หลากหลาย อาศัยอยู่ถึง 135 เผ่า วันนี้จะพาไปพบกับกองกำลังของชนกลุ่มน้อยที่สำคัญเพียงบางกลุ่มเท่านั้นนะครับ กลุ่มแรกที่จะพาไปพบก็คือกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ หรือ ssa ย่อมาจาก Shan State Army หรือที่บางคนเรียกกันว่ากองทัพรัฐฉานของพลโทเจ้ายอดศึกที่เรารู้จักกันดีนะครับ พลโทเจ้ายอดศึกดำรงตำแหน่งเป็นประธานสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน และเป็นหัวหน้ากองกำลังกู้ชาติกลุ่มนี้ ซึ่งกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่นั้น เคยร่วมกับกองทัพเมืองไตของขุนสามาก่อน ก่อนที่ขุนสาจะเจรจาสงบศึกกับกองทัพพม่าในปี 1995 เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม ปี 2012 ที่ผ่านมานั้น สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานของไทยใหญ่ ได้เจรจาตกลงกับรัฐบาลพม่า เพื่อหาทางยุติข้อขัดแย้งที่มีมานานกว่า 50 ปีที่นครเชียงตุงของรัฐฉาน โดยรัฐบาลพม่าได้ส่งผู้นำระดับสูงของกองทัพเข้าร่วมเจรจากับเจ้ายอดศึก มีความพยายามที่จะสร้างความปรองดองกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ โดยได้ลงนามยอมรับ
ဒုတိယဗိုလ်ချုပ်ကြီး ဦးသိန်းစိန်ပြော ခဲ့တာ
กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่หรือว่ากองทัพรัฐฉาน
စကား ပြန်က ခုလို ပြန်လည် ပြောကြား ခဲ့ပါတယ်။
ว่าเป็นองค์กรที่ถูกกฎหมาย
ကျွန်တော်တို့ ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံ ဟာ ငါးပါး တာ ယာအတွက် သယံဇာတ တွေပေါကြွယ်ဝတဲ့တိုင်းပြည် ဖြစ်ပါတယ်။
มีสิทธิเท่าเทียมกับประชาชนชาวพม่าทั่วไป อีกทั้งยังมีการถกแถลงกัน
ဒါပေမဲ့ ပြည်တွင်းစစ်မီး က နှစ် 50 60 ကျော် ဒီတောင်
ถึงเรื่องของการปราบปรามยาเสพติด ที่มีอยู่อย่างมากมายในรัฐฉาน
ပြည်ထောင်စု ဖြစ် သမ္မတ ဘိုင်းရဲ့ စူးစမ်းလို့မ ရအောင် နှစ်ပေါင်း စုံက ဖန်တီး ခဲ့ရတယ်။
โดยเจ้ายอดศึก ก็ตระหนักในความจริงข้อนี้ดีนะครับ จนถึงกับประกาศนโยบาย
ပူးပေါင်း ပါဝင် ကြ သမ္မတ ဦးသိန်း စိန်က ပြောခဲ့တာ တွေ့ရ
ที่จะร่วมกับรัฐบาล ในการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบของเขาอย่างจริงจัง พลโทเจ้ายอดศึกยอมรับว่าในอนาคตนั้น กองกำลังของเขาจะเริ่มมีความสัมพันธ์ในทางที่ดีกับกองทัพพม่า สาเหตุที่เกิดการปะทะในช่วงนี้ก็เพราะว่าทหารของเขารบพุ่งกับทหารพม่ามาเป็นเวลานานกว่า 50 ปี การจะหยุดรบกันในทันทีทันใดนั้น คงจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถกระทำได้นะครับ นอกจากนี้เจ้ายอดศึกก็ยังกล่าวว่า การเจรจาสงบศึกกับพม่า ไม่ได้กำหนดว่าใครจะอยู่ใต้อำนาจของใคร ซึ่งแนวทางนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปรองดองกับรัฐบาลพม่า ส่วนการเจรจาอื่นๆ ก็ยังจะต้องดำเนินการต่อไป ล่าสุดนั้น กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ กับรัฐบาลพม่า ได้ประชุมหารือกันเมื่อวันที่ 9 ถึง 10 มีนาคม ปี 2014 ที่เมืองย่างกุ้ง เพื่อจัดตั้งคณะกรรมการร่วมฝ่ายละ 9 คน ร่วมกันร่างข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ โดยกลุ่มชาติพันธุ์บางส่วนเดินทางมาประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหารือเกี่ยวกับการเข้าร่วมร่างข้อตกลงดังกล่าว ในช่วงของวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 มีนาคม ปี 2014 นะครับ กองกำลังอีกกลุ่มหนึ่งครับที่น่าสนใจคือ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือที่เรียกกันว่ากะเหรี่ยง KNU KNU นั้นย่อมาจาก Karen National Union ซึ่งต่อสู้กับพม่ามาตั้งแต่พม่าได้เอกราชในปี 1948 เพราะว่าในเวลานั้นกะเหรี่ยงไม่ต้องการรวมประเทศกับพม่า ดังที่ระบุไว้ในข้อตกลงปางหลวงหรือปางหลง เมื่อเหตุการณ์พลิกผันอันเนื่องมาจากการลอบสังหารองซาน ข้อตกลงก็ถูกยกเลิก สงครามระหว่างกะเหรี่ยงกับกองทัพพม่าก็เปิดฉากขึ้น เดิมกะเหรี่ยง KNU นั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลโบเมีย ซึ่งตั้งตนเป็นประธานาธิบดีตั้งแต่ปี 1976 จนถึงปี 2000 กะเหรี่ยง KNU นั้นมีกองกำลังย่อยอยู่ 2 กองกำลังนะครับ คือกะเหรี่ยง KNLA ย่อมาจาก Karen National Liberation Army ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงที่นับถือศาสนาคริสต์ เดิมชาวกะเหรี่ยงนั้นนับถือศาสนาคริสต์มาตั้งแต่สมัยที่พม่าถูกปกครองโดยอังกฤษนะครับ กองกำลังอีกกองกำลังหนึ่งคือ กองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธ หรือว่ากะเหรี่ยง DKBA ย่อมาจาก Democratic Karen Buddhist Army ซึ่งเป็นกองกำลังที่นับถือศาสนาพุทธ ในปี 1994 หรือปี 2537 นั้นกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธ DKBA ได้แปรพักเข้าร่วมกับรัฐบาลพม่า โดยอ้างเหตุผลว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกะเหรี่ยง KNU หรือว่ากะเหรี่ยงคริสต์ การเข้าร่วมกับกองทัพพม่าในครั้งนี้ทำให้กองทัพพม่า สามารถยึดที่มั่นสำคัญซึ่งเป็นกองบัญชาการของกะเหรี่ยง KNU ที่มาเนอพรอซึ่งติดกับชายแดนไทยได้ ปัจจุบันกะเหรี่ยง KNU ต้องใช้ยุทธวิธีกองโจรเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามตะเข็บชายแดนเพื่อต่อสู้กับรัฐบาลพม่าต่อไปนะครับ กองกำลังอีกกองกำลังหนึ่งคือกองกำลังปลดปล่อยคะชิน หรือ KIA ย่อมาจากคะชิน Independence Army ซึ่งเป็นกองกำลังในสังกัดขององค์กรเพื่อเอกราชคะชิน หรือ KIO ย่อมาจากคะชิน Independence Organization ซึ่งจัดตั้งขึ้นเสมือนรัฐบาลของชาวคะชิน มีการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเอง เช่น มีโรงเรียนภาษาคะชิน ที่ทางการพม่าพยายามจะทำลายภาษาคะชิน ด้วยการบังคับให้ใช้ภาษาพม่า รวมทั้งมีโรงพยาบาล มีเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า สถานีโทรทัศน์ สถาบันสอนภาษาอังกฤษ สถาบันการศึกษาของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า และห้องสมุดแห่งชาติ ที่บันทึกเรื่องราวและประวัติศาสตร์ ตลอดจนวัฒนธรรมของชาวคะชิน ทั้งนี้เนื่องจากรัฐบาลพม่า ได้พยายามเขียนประวัติศาสตร์ของคะชินขึ้นมาใหม่ จึงไม่เป็นที่ยอมรับของชาวคะชิน ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 1994 กองกำลังปลดปล่อยคะชิน KIA ได้ลงนามในสัญญาหยุดยิงกับรัฐบาลพม่า ภายหลังจากที่รบพุ่งกันมาตั้งแต่ปี 1961 อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ปี 2011 ทหารพม่าก็เปิดฉากโจมตีที่มั่นของทหารคะชิน KIA ริมแม่น้ำท่าปิง ซึ่งการรบในครั้งนี้นะครับ ก็เชื่อกันว่าทหารพม่าต้องการควบคุมพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยแหล่งพลังงาน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองกำลังปลดปล่อยคะชิน KIA ทำให้การสู้รบเปิดฉากขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ยุติไปนานกว่า 17 ปี การสู้รบยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน แม้จะมีความพยายามในการเจรจาไกล่เกลี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้นโดยรัฐบาลนอร์เวย์ โดยมุ่งเน้นไปที่การหยุดยิง การพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกัน หลีกเลี่ยงการพาดพิงถึงข้อขัดแย้งการเมืองต่างๆที่มีอยู่ การสู้รบดังกล่าวทำให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์กว่า 10,000 คน ต้องอพยพภัยสงคราม ไปอาศัยอยู่ตามพรมแดนที่ติดกับจีนนะครับ แต่ก็ถูกกองกำลังของจีน ผลักดันให้ข้ามพรมแดนกลับมาตั้งหมู่บ้านผู้ลี้ภัยในเขตพม่า จากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นครั้งใหม่นี้ กองกำลังปลดปล่อยกชิน KIA อ้างว่าฝ่ายตนเสียกำลังทหารไปกว่า 700 คน พร้อมกับอ้างว่าทหารพม่าเสียชีวิตถึงกว่า 5,000 คนครับ สำหรับเขตการปกครองของกองทัพพม่านั้นนะครับ พม่านั้นแบ่งสายการบังคับบัญชาหรือแบ่งเขตการปกครอง ออกเป็นกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษ หรือว่า Bureau of Special Operation มีจำนวนทั้งสิ้น 6 กองบัญชาการ กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษนี้มีขนาดเทียบเท่ากับกลุ่มกองทัพ หรือว่า Army Group ในการจัดของโลกตะวันตก มีผู้บัญชาการกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษชั้นยศพลโท แต่ละกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษจะประกอบไปด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารหรือว่า Army Regional Military Command อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา มีผู้บัญชาการภูมิภาคทางทหารชั้นยศพลตรีเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบนะครับ มาดูกันนะครับว่ากองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษทั้ง6กองบัญชาการนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่1รับผิดชอบพื้นที่ภาคเหนือที่ติดกับประเทศอินเดียและประเทศจีน รวมทั้งรับผิดชอบพื้นที่ภาคกลางบางส่วน มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองมันดาเลย์ประกอบด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารจำนวน3กองบัญชาการคือ กองบัญชาการภาคกลางหรือว่า Central Command ตั้งอยู่ที่เมืองมันดาเลย์มีกองพลมันดาเลย์อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน17กองพัน กองบัญชาการภาคตะวันตกเฉียงเหนือหรือว่า North Western Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองโมนยวา บางคนก็เรียกว่ามอนยวาหรือว่ามอนยอ ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองมันดาเลไปทางทิศตะวันตกประมาณ3ชั่วโมง มีกองพลสกายอยู่ภายใต้การบังคับบัญชา ประกอบไปด้วยกองพันทหารราบจำนวน25กองพัน และกองบัญชาการภาคเหนือหรือว่า Northern Command รับผิดชอบรัฐคชินซึ่งมีเขตแดนส่วนใหญ่ติดกับประเทศจีนมีที่ตั้งอยู่ที่เมืองมิจินาประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน33กองพัน ทางด้านกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่2จะรับผิดชอบพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศซึ่งติดกับประเทศไทยเรานะครับแล้วก็ติดกับประเทศลาวมีที่ตั้งอยู่ที่เมืองลาเซียวประกอบด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารจำนวน3กองบัญชาการคือกองบัญชาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่า North Eastern Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองลาเซียวเช่นเดียวกับตัวกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่2รับผิดชอบพื้นที่รัฐฉานตอนเหนือประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน30กองพัน กองบัญชาการภาคตะวันออกหรือว่า Eastern Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองตองยีรับผิดชอบพื้นที่ทางตอนใต้ของรัฐฉานประกอบด้วยกองพันทหารราบ42กองพันในจำนวนนี้รวมกองพันทหารราบเบาจำนวน16กองพันซึ่งสังกัดกองบัญชาการยุทธการภาคหรือ ROC นะครับย่อมาจาก Regional Operation Command มีฐานะเทียบเท่ากับกองพลน้อยซึ่งแบ่งกำลังมาจากเมืองดอยก่อหรือลอยก่อเมืองหลวงของรัฐขยาเพื่อร่วมปฏิบัติภารกิจในรัฐฉานภาคใต้สาเหตุที่กองบัญชาการภาคนี้มีกำลังทหารมากเป็นพิเศษก็เนื่องจากเป็นฐานในการระดมสรรพกำลังเพื่อรบกับชนกลุ่มน้อยในที่ราบสูงฉานซึ่งมีอยู่หลายชาติพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีกองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมหรือบางครั้งนะครับเรียกกันว่ากองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมทองคำ Golden Triangle Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองเชียงตุงหรือว่าเก่งตุงหรือเขมรัฐตุงคบุรีซึ่งแปลว่ารัฐแห่งความเกษมสำราญ เก่งตุงนั้นเคยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนาในอดีต กองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมหรือว่ากองบัญชาการภาคสามเหลี่ยมทองคำนี้ รับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกของรัฐฉานซึ่งเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำติดกับประเทศจีนลาวและไทยประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 23 กองพันนะครับ ส่วนกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 3 มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองพะสิมประกอบด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารจำนวน 3 กองบัญชาการ คือกองบัญชาการภาคตะวันตกเฉียงใต้หรือว่า South Western Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองพะสิมเช่นเดียวกับกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 3 นะครับเป็นที่ตั้งของกองพลอิราวดีประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 11 กองพัน กองบัญชาการภาคใต้หรือว่า Southern Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองตองอูเป็นที่ตั้งของกองพลพะโคและกองพลมาเกลประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 33 กองพัน กองบัญชาการภาคตะวันตกหรือว่า Western Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองอานรับผิดชอบรัฐยะไข่หรือที่เรียกกันในชื่อใหม่ว่ารัฐอารากันและรัฐชินประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 33 กองพัน ทางด้านกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 4 รับผิดชอบพื้นที่ชายฝั่งทะเลอันดามันและพื้นที่ตอนใต้ที่ติดกับประเทศไทยมีที่ตั้งอยู่ที่เมืองมะริดหรือว่าเมอร์กุยประกอบด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารจำนวน 2 กองบัญชาการคือกองบัญชาการชายฝั่งหรือ Coastal Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองมะริดเป็นที่ตั้งของกองพลตระนาวศรีหรือที่พม่าเรียกว่าตานินตายีประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 43 กองพันกองบัญชาการนี้นับว่ามีความสำคัญมากนะครับเนื่องจากดูแลพื้นที่เศรษฐกิจที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติเช่นก๊าซธรรมชาติดีบุกทังสเตนอัญมณีต่างๆที่ขึ้นชื่อเช่นไข่มุกแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ทำการประมงที่สำคัญของประเทศเป็นต้น กองบัญชาการตะวันออกเฉียงใต้หรือว่า South Eastern Command มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองมอละแมงหรือมะละแมงบางครั้งเรียกว่ามอละเมียงซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐมอญ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของประเทศรองจากเมืองย่างกุ้งและมันดาเลย์ กองบัญชาการนี้รับผิดชอบพื้นที่รัฐมอญและรัฐกะเหรี่ยงหรือว่ารัฐขยินนั่นเองนะครับประกอบไปด้วยกองพันทหารราบจำนวน 36 กองพัน กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 5 มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองย่างกุ้งหรือว่าร่างกุ้ง รับผิดชอบพื้นที่เขตย่างกุ้งเพียงเขตเดียว จึงประกอบไปด้วยกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารจำนวน1กองบัญชาการคือกองบัญชาการย่างกุ้งหรือว่ายางกรคอมานมีที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองมายานกรซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองย่างกุ้งเป็นที่ตั้งของกองพลย่างกุ้งประกอบด้วยกองพันทหารราบจำนวน 11 กองพัน สำหรับกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษสุดท้ายคือกองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 6 มีที่ตั้งอยู่ที่เมืองเปียนมานาของนครหลวงเนปิดอร์นะครับ อันนี้เปียนมานานี่ออกเสียงตามราชบัณฑิตยสภา บางครั้งคนไทยเรียกกันว่าเปียงมานา บางครั้งวิกิพีเดียก็เรียกว่าปยินมานานะครับ กองบัญชาการปฏิบัติการพิเศษที่ 6 นั้น มีกองบัญชาการภูมิภาคทางทหารอยู่1กองบัญชาการ คือกองบัญชาการภาคเนปิดอร์รับผิดชอบพื้นที่กรุงเนปิดอร์ทั้งหมด กองบัญชาการนี้คาดว่ามีการจัดตั้งมาตั้งแต่ปี 2006 แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดจำนวนกองพันในการบังคับบัญชาครับ ภายในกองบัญชาการภูมิภาคทางทหาร ก็จะมีหน่วยระดับรองอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาเรียกว่ากองบัญชาการจัดการยุทธการทางทหาร หรือว่า MOMC ย่อมาจาก Military Operations Management Command ผู้บังคับบัญชาจะมีชั้นยศพลจัตวา ปัจจุบันกองบัญชาการจัดการยุทธการทางทหารมีจำนวนทั้งสิ้น 26 กองบัญชาการ โดยแต่ละกองบัญชาการเหล่านี้จะควบคุมกองพันต่างๆจำนวน 10 กองพัน คิดเป็นกำลังทหารประมาณ 9,000 นาย ทำให้สถานะของกองบัญชาการจัดการยุทธการทางทหาร หรือว่า MOMC นั้นมีฐานะเทียบเท่ากับกองพล และทั้งหมดนี้ก็คือมิติด้านความมั่นคงของกองทัพพม่านะครับ จะเห็นได้ว่ากองทัพพม่านั้นยังคงดำรงบทบาทเป็นกลไกสำคัญทั้งในประเทศของตนเอง และในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองและต้องศึกษาค้นคว้าต่อไปว่า กองทัพพม่าจะมีการปรับบทบาทของตนเองอย่างไร เพื่อให้สามารถโน้มตัวตามความเปลี่ยนแปลงของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออาเซียนรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนในปี 2015 นี้ครับ